และโดนจับได้โดยประเทศไทย
อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เส้นทางการเงินอย่างเงี้ย
ฮะ
ผมเชื่อมั่นว่าหน่วยราชการไทยที่เกี่ยวข้อง
อืม
ทราบดีว่าพวกนี้อยู่ที่ไหนทำแล้วเราทราบด้วยซ้ำไปว่าไอ้ไอ้คาสิโนออนไลน์
ครับ
สแกมเมอร์ต่างๆอยู่ตรงไหนในประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
เราสามารถดูได้แก้ไขปัญหาได้
ครับผม แต่นี้ปัญหามันเกิดขึ้น
แต่
พอนำพาแล้วก็ปลายข้ามปลายปุ๊บเกิดการค้ามนุษย์
ครับ ครับ
คราวนี้มันเป็นไปได้ไหมเราจะตัดในกรณี ต้นเนี่ยการนำพาเพราะบางทีเราไม่รู้นะว่า
ครับ
ว่าคนที่เขาจะไปเนี่ยเขาก็
ฮะฮะครับ
คนไปเนี่ยเขาก็อยากจะไปทำงานแต่คนพาเนี่ยเรารู้ว่าเจตนาไม่ดีแน่นอน
ครับ ครับ
ตรงนี้มันจะมีช่องทางแนวทาง
ฮะครับอันนี้
ยังไงถ้าตัดตัดตอนตรงนี้มันก็จะหยุดการค้ามนุษย์ตรงนู้นได้
ครับมันต้องเริ่มจากหลายๆส่วนครับพี่สมานครับคือพวกคนเหล่านี้เวลาคนสัญชาติอื่นจะเข้ามาประเทศไทยเป็นประเทศทางผ่านเนี่ยหนึ่งเราต้องทราบแล้วว่าเขาต้องต้องใช้วีซ่าในการเดินทางเข้าประเทศไทย
อืม ครับ เออฮะ อ่า ครับครับ
ตอนนี้เราพยายามจะโปรโมทในเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยในการให้วีซ่าการท่องเที่ยวเนี่ยบางประเทศไม่ต้องใช้วีซ่าเข้ามาประเทศไทยได้เลย
อืมฟรีวีซ่าอ่า
เราก็ต้องจำเป็นต้องดูครับดีๆว่ากลุ่มคนเหล่านี้จริงๆถ้าจะเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นของการให้วีซ่าต้องดูว่าจะมีประเทศไหนยังดีครับพี่พี่สมานครับ
ครับ ฮะ
ชาวบังกลาเทศเนี่ย
อ่าครับ
เขาจะมาประเทศไทยและเดินทางไปแม่สอดไปเพื่ออะไรถามจริง ฮะ
<laughs>
คือคือมันมันมันสามารถที่ทำได้เราจะต้องมีเราจะต้องมีการจัดตั้ง
เออ
Task Force เกิดขึ้นหน่วยเฉพาะกิจในเรื่องนี้โดยตรงและทำงานจริงจัง
อืมต้องเอาจริงเอาจังกับมันนะอันนี้เออ
ของเรามีนะครับผมผมเชื่อว่าหน่วยต่างๆเรามีไม่ว่าจะเป็น ดี เอส ไอ เองก็ตามไม่ว่าจะเป็นกระทรวงยุติธรรมเองก็ตามไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ตามไม่ว่าจะเป็นปปงเองก็ตามมี
ครับ อือฮึ ครับ
Task Force ทั้งหมดแต่เพียงแต่ว่าการบูรณาการงานกันในเรื่องเกี่ยวกับการจัดการการค้ามนุษย์ทั้งระบบเนี่ย
อืม ครับ
จำเป็นต้องให้เวลากับมันต้องทำงานร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศทำงานร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำงานร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในบริเวณพื้นที่และจัดตั้งให้ได้ว่าไอ้กลุ่มคนที่เข้ามาจากประเทศอื่นที่จะมาประเทศไทยแล้วเดินทางไปที่แม่สอดอย่างเงี้ย
อืม ครับ ไปทำไม
ยกตัวอย่างไปทำไม
เออ
คือเครื่องบินนะครับผมผมเดินทางไปแม่สอดประจำ
ฮะ
เต็มทุกไฟลท์จากกรุงเทพไปแม่สอดแล้วมีคนต่างชาติซึ่งไม่น่าจะไปแม่สอด
เออเออเออ
แม่สอดเป็นพื้นที่ที่จะไปแล้วทำอะไรได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องดูว่าบริเวณชายแดนพม่าเมียนมาทั้งหมดโดนโดนโดนกลุ่มต่อต้านคือกองกำลังกองกำลังชาติพันธุ์
อืม อือฮึ ครับ
ที่ที่ต่อต้านกับรัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ย
อือฮึอือฮึ
คุมไว้หมดแล้ว
อืมแนวตะเข็บชายแดน
แนวตะเข็บชายแดน <coughs> ผมเชื่อมั่นว่าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แนวตะเข็บชายแดนทั้งหมดเนี่ยโดนคุมไว้หมดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วจะมีคนสัญชาติอื่นเดินทางไปแม่สอดเพื่ออะไรจะมีคนสัญชาติอื่นนั่งเครื่องบินไปเป็นกรุ๊ปแก๊งใหญ่ๆเนี่ย
อืม อ๋อเหรอ
ไปตรงนั้นเพื่ออะไร ไฟเต็มพี่สมานเพราะฉะนั้นเนี่ย
เหรอครับ
มันสามารถมองเห็นได้ว่าสนามบินถ้าคนคุณจะเดินทางผ่านสนามบิน
อะฮะ
เข้าแม่สอดเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ๆคุณจะไปทำอะไรที่แม่สอดมันต้องเริ่มมีความรู้สึกระแคะระคายแล้ว
อืม อืม
ถามสอบถามติดตามตำรวจเข้ามาตรวจสอบเพราะฉะนั้นหน่วยเฉพาะกิจจะต้องเปิดหูเปิดตากว้างและมองว่าพวกนี้จะไปยังไง
ครับ ครับ อืม
ถ้ามาทางรถจะผ่านแม่สอดได้ก็ต้องผ่านจังหวัดตากกว่าจะผ่านมีด่านชอกอต่างๆนานาเกิดขึ้นมากมาย
อาครับ ครับครับ
จับตรวจคุยพูดคุย
ครับ
หาให้ได้ถ้าจะมาทางทางที่สังขละบุรี
อะฮะ
ด่านก็มีเช่นเดียวกันจะไปทางแม่ฮ่องสอนก็มีด่านเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อมั่นครับว่าถ้าเราเอาจริงเอาจังในเรื่องนี้ตัดตอนตั้งแต่แรกก่อนจะเข้าประเทศไทย
อืม ครับใช่
พอเข้ามาได้ถ้าสมมติหลุดหลุดหลุดรอดเข้ามาแล้วในประเทศไทยเราจะทำอย่างไรที่จะบอกควบคุมเขาให้ได้พอควบคุมได้เสร็จถ้าก่อนที่คุณจะเดินทางข้ามชายแดนไปประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ในพื้นที่แต่ละพื้นที่เราทราบดีครับว่าในฝั่งเมียนมา
ครับ
มีตั้งแต่พญาตองซูคือตั้งแต่ติดกับสังขละบุรี
ครับ
ขึ้นมาเรื่อยๆ เค เค Place ซึ่งมันไล่มาจากจังหวัดจังหวัดตากไล่ตะเข็บชายแดนขึ้นไปแม่ฮ่องสอนเรารู้ว่ามีพวกคาสิโนออนไลน์สแกมเมอร์อยู่ที่ไหนบ้าง
อือฮึ อืมอยู่บริเวณย่านๆนั้นอืม
ทั้งนั้นเลยครับ คิงโรมันที่จะไปตรงสามเหลี่ยมทองคำที่จะขึ้นไปข้างบนเราจะมีกลุ่มนั้นจะติดต่อกันเขาอย่างไรตอนนี้ที่หนักสุดคือกัมพูชาที่เมื่อกี้คุยกันพี่พี่สมานครับ
ครับ เออ ครับครับครับ
วิตอนนี้ที่เกิดสแกมเมอร์บัญชีม้าเกิดขึ้น
ครับ ครับ
หลอกลวงที่นั่นคนไทยเสียเงินเป็นกี่ร้อยล้านกี่แสนล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง
อืม
tackle เรื่องนี้ให้ดี
อืม
เราต้องอย่ามองภาพแยกครับผมว่าเราต้องมองภาพรวมเวลาเรา tackle ในเรื่องเกี่ยวกับพวกสแกมเมอร์ออนไลน์พวกบัญชีม้าพวกหลอกลวงต้มตุ๋นเนี่ยจริงๆมันรวมกันหมดเรื่องขบวนการค้ามนุษย์ขบวนการนำพาและการหลอกลวงครับพี่สมานครับ
ครับ อืมครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่า เราบล็อกเสียตั้งแต่การนำพาได้ใช่ไหมครับมันก็จะตัดตอนในส่วนค้ามนุษย์ได้เลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะ <coughs> ในส่วนที่ประเทศไทยเป็นทางผ่านนะครับเอาล่ะ
ครับครับ
<coughs> ถ้าในกรณีที่ในเมื่อไปแล้วอะนะอาจจะมีทั้งคนไทยทั้งต่างประเทศเพื่อนบ้านที่แวะมาเอาไทยเป็นทางผ่านก็แล้วแต่นะครับที่จะไปในประเทศเพื่อนบ้านอย่างที่ว่ามันมีผลกระทบกับ
ฮะ
<coughs> ประเทศไทยมากน้อยขนาดไหนในเรื่องการค้ามนุษย์อันนี้
คือตอนนี้ครับพี่สมานครับ ผมได้ติดต่อกับสถานทูตหลายๆสถานทูตนะครับที่เขามีคนของเขาเนี่ยเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์เขามีอย่างเช่นประเทศปากีสถาน
ครับ ครับ เออครับ ครับ
เขาก็พูดในสภาผู้แทนราษฎร
อืม
ว่าตอนนี้คนของเขาโดนโดนหลอกลวงและถูกค้าอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านของประเทศไทย
อืมโดยผ่านประเทศไทยนี่ไงครับใช่
โดยใช้ประเทศไทยประเทศเป็นทางผ่าน พวกเขากระตือรือร้นในการที่บอกว่าทำอย่างไรช่วยให้ได้อย่างเดียว
อืม
ท่านทูตกับผมท่านทูตของประเทศบอกได้ประเทศเคนยา
ครับครับ <chuckles>
ท่านบอกเลยว่าคนของแกเนี่ยคนของประเทศเคนยาโดนหลอกลวงและต้มตุ๋นและเข้าไปค้ามนุษย์อยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยเป็นจำนวนหลักร้อยแปดสิบกว่าคน
ครับ นี่มันน่าสงสัยตรงที่ว่าถ้าเขาจะมาประเทศนั้นทำไมเขาก็สามารถบินตรงไปที่ประเทศนั้นได้เลยอีกอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อสังเกต
ช่วยหน่อยได้ไหม ฮะ นั่นไงฮะ นั่นไงฮะใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะโดนหลอกลวงจะอยู่ในประเทศเมียนมาเพราะว่าที่คือสามประเทศเนี่ยเมียนมาจะมากจำนวนมากที่สุดเพราะว่าทราบดีว่าเขามีสถานการณ์ภายในประเทศเขา
ใช่ไหมฮะ ครับครับ อืม ครับใช่ครับ
ไอ้แก๊งพวกนี้ก็จะไปใช้พื้นที่ตรงนั้นเพราะเงินเขาหนาเพราะเงินหนาเสร็จปั๊บใช้เงินในการเบิกทางในการเปิดพวกสแกมเมอร์ออนไลน์คาสิโนต่างๆนานาที่นู่นแล้วมันไม่สามารถทางรัฐไม่สามารถเข้าถึงทหารเมียนมาเข้าถึงไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดปัญหาเกิดขึ้นอันนี้แหละครับพี่สมานที่บอกว่า
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
เขาทำกันว่าในหลายๆประเทศบังกลาเทศปากีสถานเขาพูดว่าประเทศไทยเป็นประเทศทางผ่านแล้วทำไมประเทศไทยเราถึงนิ่งเงียบไม่ทำอะไรเลย
อืม อะฮะ ครับ อืม ครับ
ผลกระทบของเราจะโดนกลับมาทันทีครับคือผมก็ไม่อยากจะพูดออกสื่อบอกว่า
ครับครับ
ทำไมต้องให้ความสำคัญกับทิปคือ
เข้าใจ
Trafficking in Person Report
อืม
คือการรายงานในเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์การค้ามนุษย์เกิดขึ้น
ครับ
ที่เป็นของรัฐบาลสหรัฐ
ครับ
ประเทศไทยถูกจัดไว้อยู่ใน tier ที่สองคือลำดับหนึ่งสองสามอันดับหนึ่งคือดีที่สุดคือปลอดภัยมีการติดต่อมีการมีกลไกต่างๆอันดับสองดีในทางในก็โอเคโอเคแต่ก็ไม่ค่อยดีแต่ไปสามแย่ที่สุด
อืม อะฮะ ครับ ครับครับๆอืม
ประเทศไทยอยู่ที่สองหรือสามตลอดเวลา
อืม
เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องขึ้นไปให้ได้
ครับ
ถ้ามีผลกระทบกับไทยเนี่ยมันจะกระทบกับความร่วมมือกับเวทีระหว่างประเทศเขาก็บอกเขาไม่อยากที่จะเข้ามาประเทศไทยเพราะสถานการณ์มันจะไม่ดีมากเนี่ย
ครับ อืม ครับผมฮะคุณชาญวิทย์นะครับจากสมุทรสาครมีคำถามนะครับกลุ่มคนค้ามนุษย์เป็นเพียงกลุ่มเล็กๆนะครับอยากรู้ว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบทำทำไมไม่ดำเนินการนะครับให้เด็ดขาดหรือมีผลประโยชน์แลกเปลี่ยนกันหรือไม่นะฮะทำให้กลุ่มจีนเทาเข้ามาทำงานและหลอกคนหลอกคนไทยนะครับถ้าปราบจริงๆแล้วนะฮะก็หมดไปนานแล้วอยากให้รัฐบาลเอาจริงในเรื่องนี้
ครับ
นี่คือ
ครับ
ฮะ
ขอบคุณครับคุณชาญวิทย์จริงๆแล้วเนี่ยขบวนการนี้จริงๆแล้วทำไมผมผมเห็นมีเห็นด้วยในเรื่องว่าทำไมเราไม่เอาจริงเอาจังในเรื่องนี้แต่ว่าที่ไม่เห็นด้วยเรื่องเดียวคุณชาญวิทย์ต้องขอประทานโทษคือไม่ใช่กลุ่มเล็กนะครับ
อืมอืม ครับ
กลุ่มมันใหญ่คุณชาญวิทย์
<laughs> ครับผมฮะ
คือมันจะเป็นแก๊งมาเฟียในเวทีระหว่างประเทศ
อืม อืม
มันคือกลุ่มในประเทศไทยมีกลุ่มแน่นอนในการดูแลในการทำงานไอ้พวกค้ามนุษย์มี
อืม
แล้วก็จะมีกลุ่มของประเทศต่างๆด้วยประเทศที่เป็นประเทศต้นทางจำเป็นต้องยอมรับว่าประเทศต้นทางจะต้องมีกลุ่มคนพวกนี้อยู่ด้วยในการที่จะหลอกลวงคนในการที่จะเก็บเงินคนที่นำพาเขาเข้ามาในประเทศไทยเพราะฉะนั้นแก๊งมาเฟียนี้จะเป็นแก๊งมาเฟียระดับโลกในการที่ดึงคนเข้ามา
ครับ ฮะ ครับ อืม ครับ โอ้ ครับ
อย่างตอนครั้งที่ผ่านมาพี่สมานครับที่มีการขบวนการลักลอบดำพาและค้ามนุษย์ของชาวโรฮิงญาในภาคใต้
ฮะ อาๆ
ประเทศไทยเราเนี่ย ปราบปรามพวกใหญ่ๆโตๆข้าราชการระดับสูงๆเข้าคุก
ครับ ครับ
เสียชีวิตก็มีเยอะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูครับว่ากลุ่มคนพวกนี้คือกลุ่มอิทธิพล ระดับโลกนะครับไม่ใช่ระดับประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำงานอย่างไร
อืม ครับ
รัฐบาลจำเป็นต้องเอาจริงเอาจังจริงๆแล้วก็เราก็ต้องใช้สภาในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติก็ต้องใช้สภาผู้แทนราษฎรของเราเนี่ย
ครับ
ในการผลักดันให้ได้ว่าในสิ่งในในในเกี่ยวข้องกับนโยบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องการต่างประเทศ
ครับ
แล้วเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการนำพากระบวนการค้ามนุษย์เนี่ยกลไกในการติดต่อในการดิวกับมันแตกต่างกับพี่สมานครับ
ครับ อื ม
กลไกเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการนำพาพอเรารู้ว่าไอ้นี่มันเป็นพวกนำพาเนี่ย
เออๆครับ
เราต้องใช้กลไกที่มีองค์การระหว่างประเทศอย่าง ไอ โอ เอ็ม International Organization for Migration
ครับ ครับ
ซึ่งเขาจะต้องดิวกับประเทศต่างๆในเรื่องเกี่ยวกับกลไกเรื่องการนำพา
อะฮะ
พอการค้ามนุษย์ใน ยู เอ็น โอ ดี ซี เข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม อ๋อครับ
ก็คือว่าในเรื่องเกี่ยวกับ องค์การสหประชาชาติว่าด้วยเรื่องยาเสพติดแล้วก็ อาชญากร
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้กลไกแตกต่าง
อืม
เราต้องเข้าใจบริบทของขบวนการนำพาและขบวนการมนุษย์
ครับ
แล้วประเทศไทยเราจะต้องใช้บทบาทตรงนี้ในการเป็นผู้นำในเวทีระหว่างประเทศว่าเราให้ความสำคัญเราดิวทั้งสองเรื่องเรื่องขบวนการนำพาและขบวนการค้ามนุษย์
ใช่
มันสามารถที่จะสร้างการแก้ไขปัญหาแบบครอบคลุมให้ได้
เพราะมันทั้งสองส่วนมันจะเชื่อมโยงกัน
ครับ
พอมันนำพาไปปุ๊บมันก็จะเกิดการค้ามนุษย์ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราตัดวงจรการนำพาไปก็จะไม่เกิดการค้ามนุษย์นั่นเอง
ครับครับ ครับ
แล้วอีกอย่างประเทศไทยของเราเป็นเป้าตรงที่ว่าเป็นประเทศที่เป็นทางผ่าน
ครับครับครับ
นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่า รัฐบาลนะฮะน่าจะต้องมีแนวทางนะฮะในการที่จะแก้ไขอย่างไร
ครับ
แต่ว่ารัฐบาลมีแนวทางแก้ไขอย่างไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวคิดว่ารายการของเราเวลาหมดจริงๆนะฮะถ้ามีโอกาสเราคงจะมาได้พูดคุยกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ แต่ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้นะครับในเมื่อรับรู้แล้วว่ามีเป็นแสน แต่ผมเชื่อว่ารัฐบาลนะครับก็คงจะไม่นิ่งนอนใจหลังจากที่เราได้พูดคุยกันแล้วนะครับวันนี้ทางรายการนะครับต้องขอขอบพระคุณท่านสสกัณวีร์
ครับ
สืบแสงเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับพี่สมานครับ
ท่านผู้ชมครับรายการมองรัฐสภาเวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้นะครับหลังจากจบรายการแล้วเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับติดตามรับชมนะครับการถ่ายทอดสดการประชุมของวุฒิสภานะครับวันนี้ผมสมานงามขนงและท่านสสกัณวีร์ สืบแสงและทีมงานของเราต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูโทรทัศน์รัฐสภากดช่อง สิบ ออนไลน์ใกล้ชิดโหลด TPchannel